วันนี้พามาดูวัดพระธาตุศรีโสภณ อยู่ในหมู่ 12 ตำบลผือใหญ่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ ที่ไปที่มาของวัดพระธาตุศรีโสภณ ได้สอบถามหาข้อมูลจากผู้อาวุโสคนสำคัญของหมู่บ้าน อายุ 90 กว่าปี และก็อายุ 100 กว่าปี ก็ได้รับทราบข้อมูลดังต่อไปนี้ ในการสร้างวัดและตั้งวัดพระธาตุศรีโสภณ ชาวบ้านผือพลับ ในอดีตเป็นหมู่บ้านอยู่ในป่าไม้นานาชนิด ป่านานาพันธุ์ สร้างวัดพระธาตุศรีโสภณขึ้นในปี พ.ศ. 2309 เป็นพระธาตุเก่าแก่มาก 2309 ตั้งวัดขึ้นในปี พ.ศ. 2315 ในยุคสมัยรัตนโกสินทร์หรือรศ.1 ปีขาน ขึ้นกับจังหวัดขุขันธ์ในอดีต ตั้งแต่สมัยเป็นจังหวัดขุขันธ์เนี่ย ปัจจุบันจังหวัดศรีสะเกษ เรียกว่าจังหวัดศรีสะเกษ วัดพระธาตุศรีโสภณเป็นวัดเก่ายุคโบราณ เป็นสถานที่สักการะบูชาของประชาชนในท้องถิ่น ตำบลใกล้เคียง มาตั้งแต่ยุคปู่ย่าตายายสืบเนื่องกันมา ถึงในปัจจุบันซึ่งเป็นวัตถุสิ่งของที่สำคัญ ในวัดพระธาตุศรีโสภณ มีดังต่อไปนี้ก็คือมีเจดีย์เก่าโบราณ หินทรายศิลาแลง อ่างเล็กๆ จะตั้งอยู่ข้างๆ นี้ใช่ไหม มีใบเสมาหินทรายศิลาแลง รูปร่างสัณฐาน พระธาตุเจดีย์โบราณของเก่า ขนาดกว้าง 5 เมตร ทั้ง 4 ด้านหรือทั้ง 4 ทิศ ขนาดความสูง 25 เมตร ขนาดใบเสมาสูง 1 เมตร โอ้โห กว้าง 80 เซนติเมตร แล้วก็มีเนื้อหินทรายศิลาแลงจำนวนทั้งหมด 12 ตัว เสาหินศิลาแลงจำนวน 9 ต้น กำแพงหน้าล้อมรอบองค์พระธาตุเจดีย์ขนาดแนวยาว 15 เมตร ทั้ง 4 ทิศ รวมเป็น 60 เมตร พระพุทธรูปที่สำคัญในวัดพระธาตุศรีโสภณ หลวงพ่อโตข้างในองค์พระธาตุหน้าตัก 48 นิ้ว สูง 2 เมตร ศักดิ์สิทธิ์มาก ของเก่าโบราณ หลวงพ่อเข็ม เนื้อเงินของเก่าโบราณ บรรจุว่าน 108 ปางนั่งสมาธิ หน้าตัก 900 สูง 50 เซนติเมตร อะไรหน้าตัก 900 แต่สูง 50 เซนติเมตร หลวงพ่อทอง พระพุทธรูปโบราณหน้าตักกว้าง 48 นิ้ว สูง 1 เมตร 60 เซนติเมตร ปางสะดุ้งมาร หลวงพ่อหยก หินขาวบริสุทธิ์ หน้าตักกว้าง 18 นิ้ว สูง 30 นิ้ว ปางสะดุ้งมารพระประธาน พุทธรูปที่ศาลาอเนกประสงค์ หน้าตักกว้าง 8 นิ้ว สูง 1 เมตร 50 เซนติเมตร รูปที่ 1 รูปองค์ที่ 2 รูปองค์ที่ 3 หน้าตักกว้าง 52 นิ้วสูง 2 เมตร ปางสะดุ้งมารประจำอยู่ที่ศาลา 9 นอกจากนั้นมีใบเสมาโบราณหินทรายศิลาแลง จำนวน 10 เสา หินศิลาแลง จำนวน 9 ต้น ไหโบราณคนโทชนิดละ 3 ใบ กระเบื้องลายและ มีหลากหลายสีสัน ขนาดบางขนาดหนา ในพื้นที่บริเวณวัดพระธาตุศรีโสภณแห่งนี้ อดีตเจ้าอาวาสที่ได้รับทราบข้อมูลจากผู้อาวุโสของหมู่บ้านบ้านผือพับ 90 กว่าปีและ 100 กว่าปีดังต่อไปนี้ก็คือ มี หลวง ปู่ถนานธนาโมตั้งแต่ปี 2309 ถึง 2325 หลวงปู่ถนานถนาม หลวงปู่ถนาม เอ๊ะไม่เข้าใจทำไมถึงชื่อเหมือนกัน หลวงปู่ถนามธนาโม หลวงปู่ถนามธรรมโต พ.ศ. 2325 ถึง 2345 หลวงปู่ธเมา นาโถ เป็น ภาษาเหมือนจะเป็นทางเขมรเนาะ ตั้งแต่ 2345 ถึง 2360 หลวงปู่คันธาคนโท พ.ศ. 2360 ถึง 2405 หลวงปู่คทา โคนโท ก็เขียนคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ไม่รู้ว่ามีความผิดพลาดผิดเพี้ยนหรือเปล่าไม่รู้นะคะ 2405 จนถึง 2425 แล้วก็มีหลวงปู่ขาว คุตตจิตโตในพ.ศ. 2547 องค์ปัจจุบันก็คือพระอธิการสุนทร เตชะปัญโย พ.ศ. 2552 จนถึงปัจจุบัน มีเนื้อที่ประมาณ 8 ไร่ 3 งาน 52 ตารางวา คัดมาจากบันทึกเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2529 ของพระครูอุดมปัญญารักษ์เจ้าคณะตำบลผือใหญ่หนองม้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนเนาะ บริเวณวัดโดยรอบ ตรงนี้เป็นต้นไม้ร่มรื่นมาก พระธาตุศรีโสภณพระธาตุเก่าแก่ วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะได้เปิดให้เราเข้าไปดูอะไรข้างในไหม เห็นเสมา เจดีย์ หินเก่าเลยนะ ข้างบนทำขึ้นมาใหม่ละมั้ง เพราะลักษณะเป็นหินทรายล้าง แต่ตัวเนี้ยหินศิลาแลง อันไหนคือข้างหน้าไม่รู้ เพราะว่าลักษณะของพระธาตุเนี่ย เวลาที่เขาก่อสร้างเขาก็จะเลือกเอาด้านหน้าก็คือทางด้านทิศตะวันออก ตอนนี้อากาศโดยครึ้มไปหมด มันดูไม่ออกว่าอันไหนคือทิศตะวันออก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตรงนู้นมีรูปปั้นหิน รูปปั้น มีรูปปั้นสัตว์และคน คล้ายๆจะเป็นสัตว์ เป็นที่ดินน่าจะได้รับการเป็นเนินหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยเดินไปดู ตอนนี้ก็ถ้าดูลักษณะพื้นที่เนาะ แสดงว่าตรงนี้มีการถมนะ เพราะอันนี้ซุ้มประตูไม่น่าจะต่ำขนาดนี้เลย ซุ้มประตูตัวนี้สูงประมาณสัก 160 เซน 160 เซนเท่านั้นเองนะ ต่ำมากเลยอะ ซุ้มประตูต่ำมาก ซึ่งมันไม่น่าจะใช่อะ น่าจะเป็นซุ้มประตูเก่า แต่ว่าระเบียงเนี่ยไม่แน่ใจ เขาให้เราเข้าได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ละ เอ้า เจอแล้วข้างหน้าคือทางนี้ มีคำไหว้พระธาตุ มีคำไหว้พระธาตุด้วยนะ ขอไหว้พระธาตุก่อนละกัน มีร่องรอยการไหว้เนาะ แสดงว่าทางนี้เป็นด้านหน้าขององค์พระธาตุ ข้างหน้านี้เป็นทุ่งนา ออกไปตรงนั้นนะ เป็นทุ่งนามองเห็นลิบๆอยู่ เราคงไม่กล้าละลาบละล้วงที่จะเข้าไปดูข้างในนะ ขอเดินดูรอบๆ ขอเวียนประทักษิณ 3 รอบแล้วกัน โอ้โห มีต้นมะขามใหญ่มากด้วยตรงนี้ มะขาม ข้างหน้ามะขามมีรูปปั้น มีรูปปั้นที่ถูกวางทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ มีการบูรณะ ทำสีก่อผนัง ขึ้นใหม่ เพราะว่า ถ้าเป็นยุคปีนั้นรับรองว่าผนังไม่มีเรียบแบบนี้หรอก ก็เดาๆกันนะ ไม่ใช่นักโบราณคดี สวยมากเลย นี่ยังเป็นหินศิลาแลงอยู่เลยนะเนี่ย น่าจะเป็นฐานใบเสมา อ๋อ มีรูปปั้นเยอะแยะเลยนะ ตรงนี้ก็มีรูปปั้น เดี๋ยวเรา ให้ดูฐาน ของพระธาตุ ทิศทั้งสี่เหมือนกันขนาดเท่ากันเป๊ะ เหมือนกันทั้งสี่ทิศ แต่ข้างบนจะทำเป็น รูปบัว เหมือนพระธาตุพนม มีรูปปั้นเต็มไปหมดเลยนะ มีทั้งรูปปั้นพระรูปปั้น พราหมณ์ฤาษีอะไรอย่างเงี้ยรูปปั้น คน ไม่รู้ว่า สื่อความหมายอะไรแต่ ก็ถูกวางห่างๆทิ้งๆไว้เดี๋ยวลอง ออกเดินรอบๆนอก ห้ามสตรีขึ้นบนเจดีย์อ้าว ตรงนี้เป็นด้านหน้าพอดีเราไม่ได้ ผลักประตูเข้าไปเนาะประตูไม่ได้ล็อกเนาะ โชคดีที่ไม่ได้ผลักประตูเข้าไป ตรงนี้เราอยู่ในวัดศรีโสภณนะคะ ซึ่งมีพระธาตุศรีโสภณเก่าแก่มากตั้งแต่ยุค พ.ศ. 2300 กว่าๆวัดนะสร้างในปี พ.ศ. 2309 15แต่เจดีย์เนี่ยน่าจะมีมาก่อน ตั้งแต่ 2309 วัดสร้าง พ.ศ. 2315 มีลักษณะใบเสมาโดยรอบ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบเห็นได้ไม่ครบเดี๋ยวเข้าไปดูหามุมสวยๆได้รับการบูรณะตามควร เพราะถ้าทางวัดไม่มีจัดงานจัดอะไรก็โอกาสที่จะมีปัจจัยมาช่วยเหลือในการบูรณะก็จะไม่ค่อยมี ข้างล่างเป็นทุ่งนา ตรงนี้ได้รับการถมดินสูงมากเลยนะนางเมขลาล่อแก้วแล้วก็ลืมสังเกตว่าซุ้มประตูทั้งสี่ด้านเหมือนกันไหม เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งตรงนี้เหมือนสระน้ำอ่ะดูอันนี้ก่อนแล้วกันองค์เจดีย์ประมาณ 4 เมตรไหมนี่เราเจออะไรเนี่ย ออกมายืนดูห่างๆก็จะได้เห็นอะไรชัดขึ้น และฟิงดูในมุมกว้าง สวยงามมาก ในความพยายามที่จะดูแลก็ได้ปลูกดอกไม้สร้างบรรยากาศให้มันสวยงาม มุมนี้น่าจะเป็นมุมที่สวยที่สุด ศาลาการเปรียญ แล้วก็มีกุฏิพระเข้าไปข้างในนู่น โอ้โบสถ์เหรอ ศาลาใหญ่ เข้าไปได้ไหมนะ ไม่มีพระอยู่เราก็ไม่กล้ารบกวน วัดพระธาตุศรีโสภณ